พี่อ้นลดราคา200,000กว่าบาทเนี่ยรุ่นอะไรประหยัดที่สุด
เอาตรงๆก็ไม่เคยไปนับหรือไม่เคยไปวัดว่าตัวไหนประหยัดสุด
อือหือ่
แต กับเจ้า อัลติส CNG คันนี้
ค่ะ
บอกง่ายๆให้อธิบายเห็นภาพนะ
อ่าฮะ
ไปกับกรุงเทพพัทยานะ
ค่ะ
เผลอๆค่าทางด่วนจะแพงกว่า
จริงปะเนี่ย
รู้ป่ะทำไม
ทำไมคะ
ก็อย่างที่บอกเรื่องชื่อเมื่อตะกี้ครับคันนี้คือ อัลติส รุ่น 1.6e CNG ก็คือตัวที่เป็น CNG จากโรงงาน เต็มถัง CNG เลยนะ
ค่ะ
อย่างเก่งก็200กว่าบาท
อืม
ไปกับพัทยาเนี่ยอย่างกรุงเทพเราอยู่กรุงเทพถูกปะ
ใช่แล้วค่ะ
มีบุรีถูกไหม
ใช่แล้ว
ไปกับพัทยาเนี่ยไปกับประมาณสัก200กลางๆ200กว่าโลเนี่ยเหลือครับเผลอๆจะถูกกว่าค่าทางด่วนอีกครับ
<laughs> พี่อ้นอันติ CNG เนี่ย สมัย สมัยป้ายแดงอะ แพงกว่ารุ่นปกติเยอะไหม
โดยประมาณนะครับน่าจะประมาณสัก 70,000 กว่าบาท โดยประมาณนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตัวนี้คือ CNG จากโรงงานเลยไม่ได้ว่าเอามาแต่งเติมกันเอง
ค่ะ
นะครับเป็นสเปคออกมาจากศูนย์เลยครับ คันนี้เป็นรุ่น Minor Change แล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวตอนที่รีวิวรอบคันจะเห็นเลยเพราะว่าตัว Minor Change เอาจริงดูง่าย
อือหือ
นะไฟหน้ายักษ์นะ
ค่ะ
ไฟท้ายเลนส์ขาว
อือหือ
นะ เนี่ย ไม่ต้องไปดูรหัสตัวถังอะไรให้ปวดหัวเลยครับเห็นแค่นี้เอาจริงรู้ละ
ค่ะ
นะแล้วก็ปี 2011 แท้เนี่ยยังไงมันก็คือตัว Minor Change แล้วนี่แหละ
อ่าฮะ
โอเคป่ะจุดเด่นของ อัลติส CNG แน่นอนครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ CNG ก็คือการ ใช้พลังงานทดแทนผสมกับน้ำมันได้ด้วยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคป่ะ ขับไปขับไปปุ๊บสมมติเล่นๆแก๊ส CNG มันหมด
อือหือ
ก็สลับขับน้ำมันกันบ้างเนาะให้มันได้ออกกำลังกายกันบ้างเนาะ
ค่ะ
นะครับจุดเด่นคือราคาค่าเชื้อเพลิงที่มันถูกมากๆโอเคไหม
อือหือ ค่ะ
ส้มอยากถามอะไรพี่หน่อยอยากตอบเหลือเกิน
ได้ราคาเชื้อเพลิงถูกอย่างเงี้ยราคาผ่อนน่ะงวดเท่าไหร่อ่ะ
ออกรถ 8,800 บาท ส่ง 6 ปีเดือนละแค่ 4,600 บาทคิดเล่นๆกันต่อดีไหม
ดีค่ะ
คิดเป็นเงินเอาเป็นวันเลยได้ไหม
ได้
วันละ150กว่าบาท
โอ้โห
เป็นไงหารได้อย่างนี้พอจะยัง
พอเลย
ส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกเงินผ่อน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีเยอะนะไม่สะดวกเงินผ่อนเนี่ย
อือหือ
ซื้อมาได้ไม่ต้องมานั่งผ่อนเนาะ
ใช่แล้ว
นะเงินสดนะ 225,000 บาทเน็ตเน็ตครับ จัดส่งถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศครับรถคันนี้ไม่เคยอุบัติเหตุไม่เคยอุบัติเหตุดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบแล้วเราจะเห็นลูกค้าจะเห็นว่าเรารีวิวทุกอย่างชัดเจน
แอบบอกนะคะเบาะหลังแทบไม่เคยนั่งเลยค่ะ
ทำไมต้องแอบอะส้ม
<laughs>
หลังจากน้องแอดมินแอบบอกใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
ว่าเบาะหลังแทบไม่เคยนั่งถูกป่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจนะคือแอบนะส้มนะ
แอบบอกแอบบอก
แอบบอกนะดูมีความลับเนาะ
ใช่
โอเค จะบอกว่าออปชั่นตัวเนี้ยคือออปชั่นแบบใช้คำว่า basic basic ได้เลยนะ
<laughs> ค่ะ
การที่อะไรที่มัน basic ก็ดีอย่างหนึ่งรู้ป่ะอะไร
อะไรคะ
ค่าดูแลโคตรถูกเลยครับ
อืม ล้อแม็กเดิมๆจ้า
ล้อแม็กมันอยู่กับอะไรครับ มันก็ต้องอยู่กับยางใช่ป่ะ
ใช่แล้วค่ะ
คันนี้จะบอกว่าใครที่ซื้อไปอย่างน้อยๆอ่ะประหยัดเงินได้หลายพันบาทเพราะว่าเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนยางตัวนี้มาไม่นานนะครับเมื่อปีกลายนี้เอง
ค่ะ ใช่แล้ว
นะ พีราลี่ด้วย อย่างน้อยใช้อีกเอาแบบตีต่ำๆเลยนะ
ค่ะ
อีก2 ปี 2 ปีครึ่งสบายๆเลยครับดอกหนาอึกเลยครับ
ย้ำนะคะตัวนี้ CNG จากโรงงานค่ะ
ใช่แล้วและไปเจอกันที่หน้ารถครับปะดูห้องเครื่องกันปะ แอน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 
เปิดเลย
ทำไมต้องทำเสียงอย่างเงี้ย งง
<laughs> นี่
อันนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะจ๊ะ
ค่ะ
ขออนุญาตไล่จากบนลงล่างได้ไหม
ได้เลย
ขึ้นมาข้างบนเนาะ
อ่ะแงน
นี่ สติ๊กเกอร์มอก
ใช่แล้ว
นะครับฝากระโปรงเดิมๆนะปั๊มตาโตโยต้าตำแหน่งตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เดิมๆทุกคันต้องปั๊มตำแหน่งนี้ในรุ่นนี้นะ
ใช่แล้ว
โอเค นะครับรูกลมๆตามสูตรเลยเห็นเป้า
นี่นะคะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นชัดแจ๋วเลย
นะนี่เหรียญบาทตัวรับอยู่ครบปกตินะครับ
อือหือ
ลูกฝาไอ้รูกลมๆเนาะ
ค่ะ
โอเคบอ
โอเค
ต่อมา อ่ะสติ๊กเกอร์น้ำยาแอร์ถ่ายยาง
นี่ไง
โอเคก้มต่ำไปเรื่อยๆอ่ะเดินมาทางนี้ละกัน
ได้เลย
นะครับสติ๊กเกอร์ ตัวที่มันแปะกับฝากระโปรงนะครับ
นี่นะคะ
ใช่ที่มันจะบอกรหัสเครื่องยนต์ต่างๆเนี่ย 1ZZFE เนี่ย 3ZZFE ว่ากันไปเนี่ยนะ
อ่าฮะ
อยู่เดิมๆนั่นแปลว่า no accident 1,000,000%ครับ
ใช่แล้ว
ต่อมาสิ่งที่น้องกำลังค่อยๆถ่ายให้ลูกค้าดูอยู่เนี่ยนะ ซุ้มนะครับเดิมๆอ่ะเดี๋ยวค่อยๆไล่ลงมา
ได้เลย
อันนี้ติดเครื่องอยู่เนาะ
ใช่แล้วเสียงนิ่งมากค่ะ
ใช่คันหน้าต่างๆเดิมๆอ่ะดู 3L เห็นป่ะ
นี่
อ่ะโอเคอ่ะค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไป
มา มาเลย
ติดเครื่องอยู่เด้อ ส้มถ่ายคานถ่ายไอ้พวกนี้ให้ลูกค้าเห็นด้วยปะ
ได้ค่ะ นี่นะคะ
เราจะพยายามรีวิวอย่าง ละเอียดยิบที่สุดอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่มันแลกมาด้วยความชัดเจนครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอเคป่ะ
โอเค
แล้วเราดูต่อเลย
อันนี้ 3R นะคะ
นะ นี่ไง
ยังอยู่
ส้มไม่เอามือส้มชี้อ่ะ
<laughs> จับกล้องค่ะ จับกล้อง
อ๋อจับกล้อง นี่ทรงซุ้มต่างๆเดิมๆ
นี่นะคะ
นะครับคราวนี้ต่อมาดูที่สภาพของ เครื่องยนต์กันเนาะ
ใช่แล้ว
อันนี้ถ่ายเรียวๆเลยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
นี่นะคะ
1,600 ซีซี
นี่
จริงๆเปิดมาก็รู้แล้วล่ะจริงๆไม่ต้องบอกเยอะหรอก
ใช่
โอเคป่ะ
ค่ะ
นะถามว่าอึดถึกทนไหม ถ้าให้ตอบอย่าง ตรงไปตรงมาที่สุด
ค่ะ
แพ้แค่รถถังนะครับผมว่า
<laughs>
<laughs>
แค่รถถังนะ
คือถ้าจะแพ้เอาความอึดความถึกความทนเนี่ย นะคงจะแพ้แค่รถถังนะครับ
อืม
ทำไมถึงตอบอย่างนี้
<laughs> ใช่
คือคันนี้คือรถบ้านแท้ๆนะครับ
ค่ะ
แต่ลองมองไปรอบตัวสิครับไปยืนบนถนนบน สี่แยกอะไรก็ได้ ถามว่ารถรุ่นไหนเป็นรถแท็กซี่เยอะที่สุด
อือหือ
ไม่ต้องบอกครับรู้กันอยู่แล้ว
<laughs>
แล้วมันจะเป็นมันไม่สามารถที่จะไม่อึดได้อะด้วยอาชีพของเขาอะถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่คันนี้คือรถบ้านๆนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆว่าคือรุ่นนี้โอเคไหม
อ่าฮะ ค่ะ
นะครับ
เปรียบเทียบกันเฉย
เปรียบเทียบให้ฟังให้เห็นภาพเนาะ
ๆใช่แล้ว
ถ้าจะแพ้ใครสักคนคงจะแพ้อะไรส้ม
แพ้รถถังค่ะ <laughs>
ที่เหลือมั่นใจครับชนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างคันนี้คือรุ่น 1,600E ออปชั่นไฮโซ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ค่ะ
นะครับนั่นแปลว่า ความบักอึดหมายถึงว่าความพูดไงดี จุดให้ดูแลมันมีน้อย ค่า maintenance ต่างๆมันต่ำโอเคป่ะ
ค่ะ
นะครับโอเคแล้วก็อย่างรถยนต์ที่ผ่านการใช้งานมาแล้วคือรถมือสองมันต้องเคยผ่านการใช้งานมาแล้วล่ะเนาะ
ใช่แล้ว
โอเคป่ะ
ค่ะ
สำคัญคือถ้าดูแลดีๆดูแลถึงยังไงอ่ะมันจะตอบแทนเจ้าของที่นำเขาไปใช้ได้อย่างดีเชื่ออย่างนั้นครับ เนาะ
ค่ะ
ดูแลเขาให้ถึงแล้วเขาจะดูแลเราดีมากๆเอาล่ะ มาดูกันอย่างอื่นต่อแต่พี่จะซีเรียสมากๆเรื่องตัวถังว่าต้องไม่เคยอุบัติเหตุฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเมื่อกี้ด้านหน้าแล้วถูกปะ
ใช่ค่ะ
ไปแกะตะเข็บให้ดูข้างหลังด้วยปะทุกอย่างเลยปะ
โอเค
ปะ นี่ครับ แกะตะเข็บตัวถังให้ดูเม็ดอาร์ครอยอาร์คตะขงตะเข็บต่างๆทุกคันนะครับไม่ใช่ว่าคันนี้สภาพสวยกล้าโชว์ไม่ใช่ครับเพราะทุกคันสวยทุกคัน
ใช่แล้วค่ะ
นะ เนื่องจากคัดรถจริงๆอันนี้ไม่ได้สิ่งที่พูดไม่ได้พูดเล่นๆนะพูดจริงๆนะครับ
ค่ะ
ดูประตูนี้แล้วเนาะ
ใช่แล้ว
มาดูประตูนี้ต่อ แล้วเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวพี่ค่อยยูเทิร์นทีเดียว
ได้เลย
นะเฮ้ยมองเห็นปะไม่มืดใช่ปะ
เห็นค่ะเห็น
ไม่มืดเนาะ
ไม่มืด
โอเคมา โอเคปะ
นี่นะ
นี่ตะของตะเข็บต่างๆเป็นไง
เดิมเดิม
เดิมเดิม แล้วเดี๋ยวถ่ายเพลทด้วยถ่ายเพลทด้วยสักครู่สักครู่ถ่ายเพลทถ่ายเสา
ได้เลย มาค่ะ
ส้ม รบกวนหน่อยนะครับ ส้มถ่ายเพจเสร็จส้มไล่ไปที่เสาเลยว่าเดิมๆนะ
โอเค
ถ่ายเพลทถ่ายเสาให้ลูกค้าเห็นเลย
นี่นะคะ
ผมเชื่อว่าการยิ่งถ่ายคลิปวิดีโอให้ลูกค้าเห็นยิ่งชัดเจนเท่าไหร่ลูกค้ายิ่งตัดสินใจได้สะดวกในการตัดสินใจเท่านั้น
ใช่แล้ว
โอเคไหม
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับคนที่เขาจะพร้อมซื้อจริงอะนะ
ใช
ผมเชื่อ่ว่าเขาอยาก เห็นความชัดเจนมากที่สุดอยู่แล้วเพราะว่าณวันนี้การค้าขายรถยนต์ผ่าน เขาเรียกออนไลน์อะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องที่น่าตื่นเต้นตกใจกันอีกต่อไปแล้วครับ
เมื่อกี้ฝั่งซ้ายมาดูฝั่งขวากันค่ะ มาเลย
เสียงเพราะมากครับ
<laughs>
วิดวิววิดวิว
เสียงสวยเนาะ
สุดยอด วิดวิววิดวิวดูเลยไอสภาพนี่แหละคือวิดวิววิดวิวเลย
ใช่แล้ว
นะจ๊ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เปิดมาเรียบกิ๊บและยุ่งเลย
<laughs>
โอเคว่า
อันนั้นจะไม่น่ารัก
นะ
ไม่น่ารักนะ
ส้มรบกวนนี่สติ๊กเกอร์นี่
มาค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ สติ๊กเกอร์ส้มถ่ายที
ได้เลย
แล้วช็อตนี้ไปยาวๆเลยถ่ายสติ๊กเกอร์นี้เสร็จ
ได้ค่ะ
นะว่าเดิมๆไม่มีพ่นไม่มีอะไรนะ
นี่นะ
แล้วก็ เสาเห็นไหม
อ่ะ อ่า
โอเค
ชัดแจ๋ว
นะครับ ต่อมาค่อยๆลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุก
มาค่ะ
มานะครับ นี่ตะขงตะเข็บต่างๆเดิมๆนะคือซีเรียสเรื่องตัวถังมากเพราะว่าจะบอกอย่างนี้ครับลูกค้ามีตังเป็นล้านก็ซื้ออดีตไม่ได้ครับถ้ารถมันเคยอุบัติเหตุเคยอุบัติเหตุมาให้ตายยังไงก็คงจะไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมได้เนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันดีกว่าและดูออปชั่นภายในด้วยป่ะ
ค่ะ ใช่แล้ว ไปเลย ย้ำราคากันนะคะเงินสด 225,000 บาทเน็ตเน็ตค่ะสำหรับลูกค้าที่จะผ่อนนะคะออกรถ 8,800 ค่ะส่ง 6 ปีนะคะเดือนละ 4,600 บาทตลอดอายุสัญญาค่ะ
ต่อครับ
มาเลย
มาดูต่อ ตัวนี้อย่างที่พูดไปตั้งแต่ตอนแรกเนาะก็คือตัวที่เป็น minor change แล้วนะโอเคป่ะ
ค่ะ โอเค นี่
นะมาต่อมาเปิดฝากระโปรง
ว้าวว้าว
มาพื้นที่เก็บสัมภาระแน่นอนมันต้องน้อยกว่า อัลติส ทั่วไปอยู่นิดนึงเพราะว่ามันถูกทดแทนมาด้วย
ค่ะ
เจ้าถัง
ถัง
CNG เนาะ
ใช่แล้ว
นะครับแต่ถามว่ามันเหลือพื้นที่ให้เก็บของ ได้น้อยไหม มันก็คือลดลงแหละแต่ก็ไม่ได้น้อยอะไรมากมาย
ใช่ค่ะ
โอเคป่ะ
ใช่แล้ว
มา ต่อมาเดี๋ยวพี่จะแกะให้ดูยันซีเลยโอเคไหม
โอเค มาดูกัน
มา เราต้องรีวิวอ่ะส้มถ่ายซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเอาที่สะดวกใจ
ได้ค่ะ
นะครับ เห็นไหมเห็นซีลไหม
ขวาไปซ้ายก่อนแล้วกัน
ขาวๆ อ่ะได้อ่ะ ยางอะไหล่อยู่ครบซีลต่างๆเดิมสนิทแม่แรงอยู่ครบเครื่องมืออยู่ครบไอถุงดำๆนะครับอ่ะส้มเดินมาตรงนี้ก็ได้อ่ะพี่หลบให้อ่ะเห็นปะ
มาเลย ใช่แล้ว จ้ะ ชัดๆเลย
ใช่
นี่นะคะ
นะครับ
นี่
เรารีวิวละเอียดเพราะว่ารีวิวละเอียดและชัดเจนเพราะว่าเราก็ชอบความชัดเจน กลับมาจากลูกค้าเหมือนกันโอเคป่ะ
โอเคค่ะ
ผมเชื่ออย่างครับว่าคนชัดเจนจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีจากความชัดเจนกลับมาเช่นกันต่อมาครับ
ค่ะ
มาดูรูไอ้รูกลมๆมา
มาดูฝากัน
ใช่แล้ว
มาค่ะ
ดูเลย ไล่ไปเลย นะอ่ะไล่ไปเลยป่ะ
นี่นะคะ รูกลมๆตามสูตร
แม่นแล้วแม่นแล้ว
นี่ เขาดูแลรถมาดีจริงๆ
ดูแลมาดีครับ แล้วก็เมื่อกี้อ่ะพี่ปิดก่อนนะ
จ้ะ
โอเคเราแกะตะเข็บเราอะไรให้ดูหมดแล้วถูกไหม
ถูกต้อง
คราวนี้ต่อมาเรามาดูออปชั่นดูเลขไมล์กัน 200,000 กลางๆแท้ๆนะมาตามมาเลยมาเอาคนขับเลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา
มาค่ะ ได้เลย
มา เพราะตะหงตะเข็บแกะโชว์ไปแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
โอเค 261,203 กิโลแท้ๆอ่ะส้มค่อยๆเดิน
จ้า
ส้มค่อยๆเข้าไปถ่ายภายในถ่ายเลขไมล์ถ่ายอะไรถ่ายให้ครบเลย
ได้เลย
นะเห็นไหม
นี่นะคะ
260,000 กว่าโลแท้ๆ
ใช่แล้ว
รถคันนี้ปี 2011 ถึงวันนี้ก็คือ 12 ขวบเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
12 ขวบ ไมล์ 260,000 12 ขวบไมล์ 260,000 ก็เฉลี่ยปีเกือบกลมๆก็ 30,000 โล
อือหือ
กลมๆนะอันนี้ไม่ได้ดีดเครื่องคิดเลขอะไรนะ
จ้ะ
โดยประมาณนะครับอ่ะส้มถ่ายออปชั่นเข้าไปถ่ายอีกทีปะ
ได้เลย
ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยที่ชอบก็เรียกว่า multifunction ไม่มี
<laughs>
แอร์อัตโนมัติถูกไหม
ไม่มี ใช
ซึ่งหลายๆคน่ก็จะเรียกกันว่าแอร์ออโต้เนอะโอเคไหม
ค่ะ อ่าฮะ
มีปะ ไม่มี
<laughs> นี่นะ
จอ DVD กล้องมองถอย นะครับ
<laughs>
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
ครับที่พูดมาคือไม่มี
อือหือ
เดี๋ยวมันจะต้องมีคอมเมนต์ว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
ไม่มีแล้วจะพูดทำไม
เออ
จะตอบว่าไงดีเรื่องส่วนตัวก็ดูไม่ดีเนาะ
<laughs>
แต่จะบอกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งถามกัน
ใช่แล
โอเค้ไหม
วค่ะ
แต่ส้มอย่าไปตอบลูกค้าในเพจว่า เรื่องส่วนตัวค่ะอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
มันดูไม่ดีเลยนะ
ใช่แล้ว อันนี้สภาพแผงประตูนะคะ
สภาพแผงประตูสภาพภายในถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย
เลี่ยมมากๆ อันนี้สภาพเบาะหลังนะคะ
คือจุดเด่นของเจ้าคันนี้คือความเลี่ยม ว่ารถปี 11 แต่สภาพอย่างเงี้ยนี่คือจุดเด่นของเจ้าคันนี้
ใช่แล้ว
นะครับ
ลูกค้าสามารถกดตั้งค่านะคะ ความคมชัดขั้นสูงสุดเนาะ เพื่ออรรถรสในการรับชมนะคะ
ยิ่งคมชัดยิ่งเป็นประโยชน์กับตัวของลูกค้าเองครับ
ใช่แล้วค่ะ
นะอย่างอันเนี้ยผมอ่ะและน้องแอดมินอ่ะจะเซตไว้เป็นความคมชัดสูงสุดก็คือ 2160p60
ใช่
เอาว่า ชัดแบบว่า ชัดมากอ่ะ
ใช่แล้ว ชัดแบบ
ยิ่งชัดคือด้วยความที่เราเล่นรถสวยยิ่งชัดเรายิ่งชอบ
ใช่ค่ะ
นึกภาพไหมนะ
ใช่แล้ว
อ่ะเข้าไปถ่ายเลย
นี่นะ สภาพแผงประตู
แล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่าย book service เนาะ
ได้ค่ะ
พี่เอามาวางไว้ตรงโต๊ะมานั่งอ่ะ
นี่
สภาพสีใช้คำว่า 95% 95 ถึง 97% ถ้าจะนับเป็นแบบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ค่ะ
รอยริ้วรอยบางๆบางจุดอาจจะมีบ้างนิดหน่อยบางๆแต่ถ้าเทียบกับรถที่ใช้งานทั่วไปมั่นใจว่าสภาพนี้คือแบบเลี่ยมเวอร์
อือหือ นี่
ข้างนอกแอร์ นะครับสู้อากาศชนะแดดสบายๆครับ
ใช่ค่ะ นี่นะคะ
2011เบาะหนัง
อ่ะถ่ายเพจให้ดูอีกรอบก็ได้
จริงเหรอถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปพี่ไม่ขัดส้มเลย
<laughs>
แล้วก็ย้ำอีกทีนะคันนี้ยาง Pirelli เลยนะยางปี2022ใช้เอาง่ายๆยาวๆอีก2ปีครึ่ง3ปีสเบยๆเลยอะ
ใช่แล้ว
นะครับในราคานี้ 225,000 บาทเน็ตๆเนี่ยหรือจะผ่อนเนี่ยสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเงินสดเนาะ
ค่ะ
ออกรถกี่บาทส้มพูดอีกที
ออกรถ 8,800 บาทค่ะ
ส่ง6ปีเสมอกันทุกเดือน
ใช่แล้ว
เดือนละ
4,600 บาทค่ะ
ไม่ว่าจะสดหรือจะผ่อน เราจัดส่งรถให้ลูกค้าถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อน ก่อนที่จะรับรถได้มันก็ต้องไฟแนนซ์ผ่านก่อนถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเราจัดส่งเจ้าหน้าที่นะครับน้องๆไฟแนนซ์นะครับวิ่งไปบริการให้ลูกค้าถึงจังหวัดถึงบ้านหรือถึงที่ทำงานของตัวลูกค้าเนาะ
ใช่แล้ว
โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแม้แต่
สลึงเดียว
สลึงเดียวครับ เอาละก่อนจะจบการขออนุญาตมาดู book service นิดนึงเพื่อให้ลูกค้าได้สบายใจได้ว่าเลขไมล์ต่างๆแท้ๆครับ
มาค่ะ
นี่ book service นะครับคู่มือการใช้รถอ่ะเนาะ นี่นะระยะทาง
นี่ ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอะพี่จะบอกอย่างนี้สมมติว่าเวลาเราเอารถเข้าศูนย์ใช่ป่ะ
ค่ะ
ต่อให้เราพูดง่ายอะไม่ได้เอาไอ้เล่มนี้พวกนี้ไปอะเขาบันทึกลงในระบบคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
อ่ะฮะ ใช่แล้วค่ะ
เนาะ ไม่งั้นจะมีคอมพิวเตอร์ไว้ทำไมเนาะ
ใช่แล้ว <laughs>
ไม่ได้มีไว้เล่นเกมนะ คู่มือการใช้รถ
โอเค
นะครับแล้วก็อันนี้ฮาจริง นี่
นี่
ดูนี่
<laughs> สิ
คู่มือส่งมอบรถใหม่
เออยังอยู่เลยอ่ะ
ยังอยู่เลยอ่ะ
<laughs>
งงป่ะ
ไม่งงนะ
เอากับเขาดิอ่ะ
อ่ะขอพักเบรกโฆษณานิดนึงค่ะ วีออสเราก็มีนะปี 11 เหมือนกัน เครื่องยนต์เดิมไม่เคยแก๊ส ไม่160,000จ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอีกคันนึงนะคะ C 200 W 204 นะคะ ปี 11 เหมือนกันเลย แต่ราคาไม่ใกล้เคียงกันนะคะ
เต็นท์เราชื่อรถบ้านโลมาน้อยนะครับชื่อเดียวกับชื่อช่องนี่แหละเนาะ
ค่ะ
รถบ้านโลมาน้อย ชื่อเต็นท์รถนะครับไม่ให้ชื่อสวนสัตว์นะครับ เบอร์โทรของ
<laughs>
น้องแอดมินส้มก่อนเลยครับช้าช้าชัดชัดๆไม่ต้องรีบ
ได้เลยค่ะ เบอร์แอดมินส้มนะคะ 094 335 7313 ค่ะ
หรือเบอร์ของพี่อ้นนะครับ 081-485-0000 ครับ โทรมาได้สำหรับลูกค้าที่พร้อมซื้อจริงยินดีบริการครับ